โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะตีหมายนี้นะครับ น้ำมันขึ้นใหม่ๆครับก็เดี๋ยวจะลองเล่นปลาช่อนครับใช้เป็นแรปเตอร์ แล้วปลากระชูน ก็กะว่าจะเข้ามาดูชะโดครับ ลุงเข้าเปล่า กัด แต่ในป่านะครับ น้ำขึ้นใหม่ๆนะ เฮ้ย ไม่ใช่ปลาช่อน ปลากระสงนะครับ โอ้ยตรงนี้มีคราบงูด้วยเสียวเลย เห็นว่ามันวันๆนะครับ ปลากระสงครับดูดิสับเริ่มเลย เหยื่อหายไปเลยอะ ได้ปลางู ก็กะว่าจะเข้ามาตีชะโดครับก็นะครับน้ำมันขึ้นใหม่ๆครับแล้วก็มีแบบไอโดวันๆด้วยแต่ว่ายังไม่ตีชะโดนะ ลองตีปลาช่อนก่อน ก็ได้ปลากระสงนะครับ เหยื่อก็อยู่ในปากนี่ โอ้โห อาปากสิ ทำให้อาปากเลยครับแรปเตอร์นะครับอยู่ในปากมึง สวยๆนะครับก็เดี๋ยวเก็บไปนะครับตัวนี้ โอ้โห กระสง คนตับเลยกลมบ่องเลยอะ ปลางูดูลายดิ ลายเหมือนงูเหลือมเลยอะ โอเคครับผม แต่ว่าจะมองไม่เห็นเหยื่อเพราะว่าเหยื่ออยู่ในปากนะครับ แรปเตอร์ครับก็วันที่19ครับผม มีวางจำหน่ายทั่วประเทศครับก็หาซื้อได้ครับตามร้านใกล้บ้าน โอเคครับผมโอเคครับก็เมื่อกี้ได้ปลาครับก็เพิ่งเห็นนะครับ ลูกคอกครับลูกคอกกระสงก็เดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับ นี่ครับปลดออกมาแล้วก็ ตัวมันใหญ่มาก แต่ว่าปล่อยมันไปเลี้ยงลูกนะครับเป็นลูกคอกปลากระสงนะ ก็เดี๋ยวผมจะโยนไปใกล้ๆใกล้สุดนะครับ ก็หวังว่ามันจะไปเข้าไปหาฝูงอ่ะ ขอโยนไปใกล้ๆนะเพราะว่ามันอยู่ไกลแล้วมันใจนั่นไม่รู้จะจกป่ะ โยนให้มันใกล้ฝูงที่สุด ก็เป็นลูกคอกปลากระสงนะครับตอนแรกคิดว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่า ดูไปดูมาเอายิบยิบยิบอยู่ คอกมันอยู่ในป่านะครับ อยู่ป่าตรงนู้นเลย ว่าแล้วกัดแปลกๆครับแต่ตัวไซส์อ้วนมาก ก็ปล่อยไปนะครับปลาไม่ได้หายากนะครับ แต่ว่า ปล่อยไปเลี้ยงลูก ลูกคอกครับผม กว่าจะปลดมาได้นะครับดูช็อกดิมันกัดมิดช็อกอะนี่ครับแรปเตอร์ครับ โหปากมันเล็กครับครีมล้วงไปกว่าจะถึงนะครับ ก็เน้นกิฟเล็กๆครับที่ใช้ครับนี่ครับกิฟไปน้อย แรปเตอร์ครับเวลาส่งสายแบบนี้ครับปลามันจะลงลึกก็ พกครีมมาด้วยครับ โอเคครับผมก็วันที่19นี้นะครับเจอกัน มีวางจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ หาซื้อกันได้ครับผม โอเคครับผมร้านใกล้บ้านเลย สุดยอดครับผม เห็นมันวันๆอ่ะ ลองจอดดูกัน ปั๊บ ปั๊บ เรียบร้อย มันต้องดึงข้ามกิ่งไม้ อึ๊บ แรปเตอร์ อึ๊บมาจับกล้องให้หน่อย ลองหยอดดูนะครับขับรถเล่นๆนะครับ ก็ไซส์สวยตัวครับนี่ครับ ก็กัดเป็นแรปเตอร์สีม่วงนะครับ กัดรถคันวัดได้เลยนะครับก็เป็นเหยื่อที่ตัวเล็กนะครับ เวลาปลากัดมันก็มิดครับ ก็เหยื่อนี้ก็พร้อมจำหน่ายวันที่19นี้นะครับก็ หาซื้อตามร้านใกล้บ้านได้เลยครับผมก็ มีจำหน่ายทั่วประเทศ โอเคผมแรปเตอร์กับหมายแถวบ้านผมขับรถเล่นนะครับก็ อากาศมันดีครับลองขับรถดูเล่นๆกัดรถคันวัดครับเรียบร้อย โอเคครับผม ของมันต้องมีครับผม สุดยอด เฮ้ยกล้วยด่าง ด่างไหมเนี่ย ด่างแปลกๆอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันคลายก่อนนะครับ กัดแล้วก็จุ๊บแล้วก็วิ่งลงไป ทำมันตัวเล็ก เราจะได้ไซส์ใหญ่ อยู่ไหมเนี่ย มาอยู่นี่นะครับ นี่ ปลาตีนอยู่นี่ สายอะ ตัวเล็กนะครับ ช่อนแว้น โอ้โห ผมว่าถ้าเกล็ดเปิดเลยก็เดี๋ยวต้องเก็บแล้วล่ะเพราะว่า เกล็ดมันเปิดนะครับ ก็เนี่ยครับเป็นหมายที่แบบ กลางนาหาตีแล้วละไปก็ได้ตัวนะครับก็ อย่างครับเวลาหน้าเนี่ยครับ คือช่วงโควิดครับก็ผมแนะนำนะครับคือยาพ่นปลานะครับควรมีไว้ ถ้าเราไปตกแบบไกลถิ่นแล้วแบบซื้ออะไรกินเนี่ย เป็นยาฆ่าเชื้อในปลาครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้พกมาแต่ว่าผมไม่ได้แวะนะครับ เดี๋ยวดูก่อนโอ้ย มันแข็งแรงครับเอาเดี๋ยวปล่อยไปแล้วกันเพราะว่าตัวมันเล็กครับผม นี่ครับได้ทุกไซส์นะครับ สำหรับแร็ปเตอร์นะครับ ไปโชคดีไป เนี่ย เหยื่อค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะครับก็น้ำหนัก 5.5 กรัมนะครับแต่ว่าตีไกลนะครับเป็นเหยื่อตัวเล็กแต่ว่าตีไกล ตัวเบ็ดเบอร์2ครับผมเป็นใบเคาะนะครับเคาะเบาๆครับผม เน้นงานเคาะเบาๆเล่นปลาช่อนครับ โอเคครับผมรู้เรื่องลองเล็ก ก็เป็นเหยื่อที่แบบ ยังไงอะทำออกแบบมาเพื่อสำหรับปลาตัวเล็กที่สุดอะ เอาที่มันเล็กได้อะที่มันสามารถกัดแล้ววัดติดได้ครับ ก็ลองหาซื้อดูนะครับ ของมันต้องมีครับผม ยอด โอเค